อ๋อ แตงกวากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับยาแต้มสิวอยู่ค่ะ เพราะเคยได้ยินมาว่ายาแต้มสิวนะคะ จะทำให้ผิวหน้าของเราแห้งและลอกเป็นขุยค่ะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยแตงกวาได้คำตอบแล้วค่ะ ว่าเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ เพราะยาแต้มสิวที่ดีนะคะ จะไม่ทำให้ผิวหน้าของเราแห้งแสบหรือลอกเป็นขุยแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับยาแต้มสิวอีกหลายข้อเลย แตงกวาเลยพาสาวๆ NUGIRL เนี่ยมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับยาแต้มสิวกันใหม่ค่ะ ความเชื่อแรกเกี่ยวกับยาแต้มสิวนะคะ นั่นก็คือใช้ยาแต้มสิวแล้วจะทำให้ผิวของเราแห้งหรือลอกเป็นขุยๆ จริงๆแล้วไม่จริงเลยค่ะ การที่ผิวของเราแห้งและลอกเป็นขุยหลังจากใช้ยาแต้มสิวนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ายาแต้มสิวตัวนั้นมีการใส่กรดซาลิไซลิก หรือส่วนผสมที่เร่งการผลัดเซลล์ผิวในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นค่ะ ซึ่งจะเป็นการทำร้ายผิวหนังของเราค่ะ อีกความเชื่อหนึ่งเกี่ยวกับยาแต้มสิวที่สาวๆหลายคนเข้าใจผิดกันมาตลอดนะคะ นั่นก็คือใช้แล้วไม่หาย แตงกวาขอบอกเลยนะคะว่าไม่จริงเสมอไปค่ะ เพราะมียาแต้มสิวบางชนิดนะคะ มีตัวยาที่ช่วยลดการอักเสบของสิว และช่วยลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียค่ะ แตงกวาขอ confirm นะคะว่ามียาแต้มสิวบางชนิด ย้ำนะคะว่าบางชนิดเท่านั้นที่จะช่วยให้สิวยุบลงเร็วขึ้นค่ะแต่ก่อนนะคะ แตงกวาก็มีความเชื่อผิดๆเหมือนกันค่ะ ที่คิดว่าใช้ยาแต้มสิวแล้วเนี่ยจะต้องรู้สึกแสบยิบๆที่ผิวหนัง เหมือนตัวยากำลังออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เป็นความเชื่อที่ผิดมากๆเลยล่ะค่ะ การที่เรารู้สึกแสบหลังจากใช้ยาแต้มสิวนะคะ แปลว่ายาแต้มสิวตัวนั้นเนี่ยมีการใส่กรดซาลิไซลิก หรือส่วนผสมที่เป็นกรดต่างๆมากเกินไปค่ะ จนกลายเป็นการทำร้ายผิวหนังของเราค่ะ อาจจะทำให้ผิวไหม้หรือเกิดรอยแผลเป็นตามมาค่ะ ความเชื่อที่สี่นะคะ บางคนคิดว่าหลังจากใช้ยาแต้มสิวแล้วเนี่ยจะทำให้สิวยุบและหายทันที ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะยาแต้มสิวนะคะ จะค่อยๆช่วยลดการอักเสบของสิว ซึ่งจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันหรือมากกว่านั้นค่ะ สิวของเรานะคะก็จะค่อยๆยุบลงอย่างช้าๆค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคล และการรักษาความสะอาดด้วยค่ะ ความเชื่อสุดท้ายนะคะ มีสาวๆหลายคนคิดว่าเมื่อแต้มยาแต้มสิวที่บริเวณไหนแล้ว สิวจะไม่ขึ้นอีก ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะยาแต้มสิวจะช่วยให้สิวอักเสบน้อยลงและค่อยๆดีขึ้นค่ะ แต่สิวยังสามารถขึ้นได้อีก ถ้าเราไม่รักษาความสะอาดผิวหน้านะคะ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ความมัน และเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่อยู่บนผิว สิ่งเหล่านี้ทำให้สิวกลับมาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปัญหาเรื่องสิวทำอะไรแตงกวาไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะแตงกวามีตัวช่วย นี่เลย TOMEI Anti Acne Cream ครีมแต้มสิวที่จะช่วยรักษาสิวและดูแลผิวแบบ เจ็ด ประการในหลอดเดียวค่ะ ช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว ช่วยลดอาการอักเสบ บวม แดง ลดความมันบนผิวหน้า แถมยังช่วยผลัดเซลล์ผิว เพื่อช่วยลดการอุดตันในรูขุมขนด้วยค่ะ ที่สำคัญยังช่วยลดรอยแผลเป็นที่เป็นรอยแดงและรอยดำจากสิวค่ะ รวมทั้งบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ผิวไม่แห้ง ไม่แสบ ไม่ลอก และไม่เป็นขุยแน่นอนค่ะ นอกจากนี้คุณสมบัติพิเศษของ TOMEI Anti Acne Cream นะคะ คือเนื้อครีมบางเบา ซึมเร็วไม่ทำให้แสบผิว ไม่ทำร้ายผิวแน่นอนค่ะ หมดกังวลเรื่องผิวแห้งและลอกเป็นขุยไปได้เลยค่ะ ส่วนวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแต้มเนื้อครีมลงไปบริเวณที่เป็นสิว วันละสองครั้ง เช้ากับก่อนนอน หลังล้างทำความสะอาดผิวหน้าแล้วค่ะ นอกจากการรักษาความสะอาดผิวหน้าจะทำให้ไม่เกิดสิวแล้วนะคะ ยาแต้มสิวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ ที่จะทำให้สิวของเราดีขึ้นได้ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่กล้าใช้ยาแต้มสิวนะคะ ลองเปลี่ยนความคิดดูค่ะ ลองมาใช้ TOMEI Anti Acne Cream เพราะมันช่วยให้สิวยุบลงได้จริงๆค่ะ เพราะเนื้อครีมซึมเร็วแห้งไวแต่งหน้าได้ไม่เป็นคราบด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แตงกวาต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมนะคะ NUGIRL เปลี่ยนตัวเองให้สวยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ บ๊ายบาย